โล1 2 3 4เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Gun Gore and Candy ภาค1ตอนที่เท่าไหร่วะ ตอนที่3กันแล้วนะครับผมเป็นเวลาที่ยาวนานมากเลยนะครับ ที่เรานั้นจะมาเล่นเกมนี้กันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ เราไป รับชมกันได้เลย ว่าเนื้อเรื่องต่อไปยังไงนะครับ ไปเลย วู้ฮู้ นี่ มี ชายคนหนึ่งครับ เฮ้ย อุ้ย ไป เฮ้ยโอ้ยสัตว์ นี่โอ้ย ไป
Beat it, you punks!
โอ้โหแม่งโดนยิงไป2 นัดแล้ว โอ้ย ตายทั้งคนทั้งซอมบี้เลย นี่แน่ นี่แน่ ไปสู่ปกตินะเพื่อน ระเบิดกดสารเคมี ตายไปทั้งคนทั้งสัตว์ยาย โอ้ โห ไปเห็นทางน้ำมันขอโทษที เฮ้ย เฮ้ย ตายซะเลยซอมบี้สีเขียว เฮ้ยระเบิดไฟ ไป ไปไปเอาไปเยอะๆ ถังน้ำมัน
Get that guy!
กับปืนไฟเฮ้ย มาดิ มาเลยมาเลยมาเฟีย กูจะเผามึงให้ไม่ไปเลยฮ่าฮ่าฮ่า นี่ใครร้อน คลายร้อนคลายร้อนเป็นสักหน่อย คลายร้อนสักหน่อยฮ่าฮ่า
Get him out of here!
ไปไปซะ มาเฟีย นี่ซอมบี้เข้า
This job would be great if it wasn't for the freaking zombies!
มาซอม เป็นไงซอมบี้ ฮ่าฮ่า ต้มโอ้ย ต้มโอ้ย นี่เลย อย่างนั้นใช่ไหม อย่างสดแม่งเลยวู้ฮู้ อย่างสดแม่งเลยนี่ปืนไฟโอพีสุดนะเกมนี้จำไว้
Here endeth the lesson.
ฮ่ามาไอ้ไส้แตก มาเลย มาเลย ปิด ยิงเพื่อ นี่ ผ้าหัก เอาออก ตัว สีใส่แตก ติดบัก มากราบใหญ่ ตี ตีกามโต
Stop trying to bite me, you freaking lunatics!
โอ้ย ข้างบนนั้นมีทางไปต่อครับ ไปต่อ มันมีมดดับอยู่
That's some good cannoli.
แก๊งมาเฟียตายหาปะ โอ้ย ซ่า กูกลัว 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 ร้อนในไหลเนี่ย เปลี่ยนปืนด้วย นี่ RPG เลย หน้า ป่า ตายหาเร็วดี อย่ามีพิษเฮ้ย เดี๋ยว <laughs> เครื่องระเบิดใส่พวกเดียวกันไง นะ RPG นี่แน่
Sides against the family again, that's
นี่แน่ ว้า มาดิ ติด เฮ้ยเหี้ยแม่ง ไม่น่าเลย <laughs> ไม่น่าตกที่ตาย ไปแก๊งมาเฟีย จงตายซะ ซอมบี้ มาเลย มาเลย โอ้ย เลย โอ้ยตกอีกแล้ว อ๋อตายรอบสอง
That's some good cannoli.
คืออะไรดีวะ ปืนนี่อะไร ดอกใหญ่ โอ้ ไอ้เชี่ยไอ้นี่ ตายรอบสาม ไม่น่าเลยกู
Brings a baseball bat to a gunfight.
มาดิ เดี๋ยวเป็นได้เพื่อ เพื่อ โอ้ยแม่งเต็มไปด้วยไอ้ทหารลูกโป่ง
When in doubt, just blow the crap.
เฮ้ย แม่งกระโดดติด เชี่ยไม่ตาย จะ โอ้ให้
Break his leg.
ไม่น่าติดเลย
Get busy.
ตายหาไปได้หมด ช่างแม่ง ตายอุ้ย เหี้ยแม่ง เอา ตัว กินไส้กรอกก่อน อร่อยไอ้หนู
Lit him up like a Christmas tree.
โอ้ย
Give him hell, boys.
เฮ้ยเขา โอ้ โอ้โหแม่ง เชี่ย
That's some good cannoli.
เชี่ย โอ้ย โอ้ตาย ย่างกบหนู โอ้ย มันมีหนูมาออกมาแถวนี้ไม่ใช่ เอ้า อะไรวะเนี่ย กระโดดลงไปจมกองไฟ สติหลุดไม่ได้นะปืน
Some good cannoli.
มาหลังนี้ไหม โอ้ย โอ้ย เหี้ย มาเยอะเกินไป โอ้ อ๋อ มองไม่เห็นตัวเองเลย
Welcome to the party.
เดี๋ยว ปืนอะไรดีวะ ปืนรัว ไม่รู้ว่าปืนอะไร แมกนัมเลย โอ้ย โอ้ยหน้าแดง เฮ้ย เอามา โอ้ โอ้โหด่านนี้โคตรยาก พ่อมึงตาย ใช้ปืนไปจัดการดีวะ
Some good cannoli.
โอ้ เฮ้ย
Who's in the mood for a barbecue?
ตรงนี้อ่ะ โอ้ย โดน โอ้ อะไรวะ
That's some good cannoli.
เอาเถอะ โอ้ยแม่ง
Uh-oh, I bet that's gonna hurt in the morning.
ไม้หมด นี่ เอ้า
Hey, you're making me nervous here.
ไม่ โอ้ย อะไรวะ พลาดนิดเดียวไม่ได้เหรอ โอ้ย
Don't quit your day job.
ว้า โอ้โห โคตร โคตรตาย แม่งกว่าจะผ่านไอ้สัตว์ มาเยอะเหลือเกิน เอ้ามันจะผ่านยังไงวะเนี่ย
I can do this all day.
อ๋อเขาขึ้นราคา กระโดด ว่า
That's some good cannoli.
I'm gonna bust your chops, pal.
โอ้ย เหี้ย เอกไปเลย โอ้ยแม่ง เพียงระเบิดลงมาไอ้สัตว์ เอาเนี่ยเจ้าที่ตำรวจเหรอ พอใจยัง เอ้า อะไรกูเนี่ยโดนอะไรวะ ไป เฮ้ยอ่ะ
Join the mafia, meet interesting people, then whack 'em.
นี่ แน่ มันมาเฟีย เฮ้ย ว้า นี่ตายหาพวกปืนไฟ อ๋อผ่าน นึกว่าจะไม่ผ่าน แม่งเอ้ย เอามันจะหนีแล้วว่ะ กูคุยกันซะด้วย ว่าไง ฮะกูมาแล้ว กูชื่อวินนี่
Vinny!
วินนี่
Surprised? Where's Belluccio?
เฮ้ยไป
Oh, he won't be joining the flight.
ทำอะไรของมึงวะเนี่ย เฮ้ย
It's just gonna be me
กูโทษด้วยว่ะ กูนั้นต้องหอบเงินหนี
and his millions. <laughs>
ฮ่าฮ่า
So you whacked the boss and turned the whole city into a pile of flesh-eating maniacs
แก แน่ใจเหรอว่า จะหนีไป พร้อมกับเงิน พวกนี้นะฮะ
just to get your hands on Belluccio's fortune?
แกเนี่ย
And to get even with him and the Boninos for both hustling my butt for all those years,
ไม่อยาก เฮ้ย นี่แกรู้หรือเปล่า เนี่ย ว่าฉัน น่ะ
taking every dime I earned
ต้องการที่จะเป็นใหญ่
and treating me like a nobody.
ครอบครองบนโลกใบนี้
I'm a freaking war hero for Pete's sake.
และหนีออกไปจากต่างประเทศ
How about some damn respect?
ไปใช้ชีวิตอย่าง สะดวกสบาย
You'll never get away with this, you friggin' nut.
แกเนี่ย พอแค่นี้แล้วล่ะ
Sorry, look Around you. The city is in ruins.
<laughs> ทั้งเมืองนี้
Nobody will ever figure out what really happened here.
กำลังปกคลุมไป ด้วยแก๊สพิษ แกก็รู้นี่ว่า <laughs> ไม่นาน
<laughs> I created the perfect diversion.
ทั้งเมือง
The only problem was I didn't count on the gangsters only drinking the imported booze and not the local brew, so they didn't get infected.
นี้ ก็จะถูกแก๊สพิษควบคุม และมนุษยชาติก็ จะเสียชีวิตกันทั้งหมด แกแม่ ก็ไม่รอดอีกเช่น
Lucky for me, you came along and took care of them for me.
เดียวกัน แกก็ด้วย <laughs> แกต้องกลายเป็นซอมบี้
<laughs> Mr.
หรือไม่งั้นแกก็
Belluccio signed his own death warrant by sending you to help me.
จะกลายเป็นกฎ ใน วินี้ มิสเตอร์โบซี่เนี่ย
<laughs> Oh, but enough chatting.
ให้ความให้ มิสเตอร์โบซี่ก็ตาย
Say your prayers, Mr.
แล้ว
Vinny, 'cause I ain't leaving no witnesses.
แกเนี่ย
Bring it on, you lunatic.
แกเนี่ยตายแน่ <laughs> เอาไปสู้เลย โอ้ยไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ เอา โอ้ย มาเลย
No, please, don't hurt me.
โอ้ยตาย <laughs> แม่งสู้กับมันไม่ได้เลยเหรอ เดี๋ยวไอ้ปืนนี่ นี่เป็นไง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  นี่ปืนนี่ <laughs> จัดการกับบอสได้ว่ะเย็นแค่ <laughs>
Sorry, it ain't personal. I just love killing you.
นี่แน่ <laughs> กูมีปืนไฟฟ้าด้วย <laughs> นี่แน่วินนี่เอ้ยไม่ใช่ มิสเตอร์บูโน่มึงตายแน่บูโน่ เอา ไปไหนวะเนี่ย เอ้ามีบอลลูนหนีไปเลย ไอ้ซ่า ไอ้ซ่าทำนี้กูไม่ได้ ทำนี้กูไม่ได้ เอาโอ้เดี๋ยวหาจริงๆเลย
That's some good petroleum.
แต่กูจะสู้กับบอลลูนเป็นยังไงวะ RPG เลย
I got a present for ya.
เออใช่ใช่จำหมดโอ้โหยังไง แกว่งแกว่งพอดี แกว่งพอดีแกว่งพอดี เฮ้ยเฮ้ย มึงจะคิดจะหนีเหรอโอ๊ยไอ้เชี่ย แม่งไอ้เล่นขี้โกงนี่ว่ะ ไอ้ควายเอ้ย นี่แน่ ตายยัง ตายยัง อ้าวมา ไก่ย่างไก่ย่างถูกเผา
If I die, I'm taking you with me.
แล้วแกก็ เต็มตัวตายไปแล้วโอ้ยไง โอ้ย สาบ RPG นี่ไง โอ้ย
Guns are no match for these babies.
โอ้โหทำไมตีมันไม่โดนเลยวะ ไอ้ซ่า บาดเลย ไม่ตีไม่โดน ทำไงเดีย โอ้ย มันติดอ่ะ
That's some good cannoli.
มานี่
I'm gonna kill you if it's the last thing I do, Mr. Benny.
นี่ โจมตีกันโจมตีไหนวะ นี่แน่ ไอ้จิมมี่ไอ้ไม่ใช่จิมมี่คือชื่อกูนี่ที่อะไรวะ
I'm going.
โอ้ตายยัง
Benny!
ตายซะนี่แน่ต่อยต่อยต่อย
Die, you freaking bastard!
ตายซะเถอะ อย่า
Stop screaming like a girl and take it like a man.
ไม่หยุด ให้ผู้หญิงมาหยุดเถอะมึง
Okay.
โอเคโอเค โอเคผมอ่อนด้อยภาษาอังกฤษนะครับขอโทษด้วยที่ผมแปลนี่คือแปลมั่วนะ
Benny, please,
ไม่ นี่
you can't kill me.
ได้โปรดเถอะ
I'm the only one who can fly this thing.
ใส่อภัยฉันด้วย ฉันมี เงิน
You need me.
ฉันมีเงินนายเท่าไหร่ไปเลย
I'll read the freaking manual.
แกคิดว่าฉันเห็นแก่เงินงั้นเหรอ
Now, let's see if you can fly without the blimp.
ฮะ แกฉันมาที่นี่
No, no!
เพื่อแกโดนลงไปซะ <laughs> No
And there ended my little trip to Thugtown.
ในที่สุด
The entire town was dead.
โทนี่ ก็ลงไป
The Boninos whacked,
ในขณะที่ทั้งเมืองนั้น
the Belluccios rubbed out,
กำลังปกคลุมด้วย แก๊สพิษ
that rat bastard Frankie squashed like a bug. It was just me and a blimp
ทั้งที่พวกนาย
filled with a couple of million bucks and no witnesses.
โอ้
Things could have been a lot worse.
แปลได้แค่ นี้นะครับ
I guess Frankie's plan was not so bad after all. <laughs> So long, suckers!
โซโล่ ชักเกส
<laughs>
เอา THE END จบแล้วเหรอ ฮะ จบแค่นี้ โอ้อะไรวะ โอ้โหจบงูแบบนี้ <laughs> แน่นอนครับเหตุการณ์ นี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ <laughs> จบแบบโง่มากๆเลยฆ่าบอสตายปุ๊บแม่ตีบอลลูนนี้จบเลยนะครับ มันเป็นความตะกะของเกมอยู่แล้ว ดูซอมบี้ฆ่ากันเองนะ เอาต่อไป เอาไป Gun Gone and Canoli and Cannoli นะครับผม อ่านผิดขออภัยด้วยเนี่ย จบแค่นี้ โอเค เอาไหนๆเกมจบแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่เกมหน้าไซโยนาระครับผม